またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
สรุปว่าเป้าหมายของทุกคนก็คือป้ายหมายเลขของคนอื่น และจะผ่านการทดสอบรอบ4นี้ได้ ทุกคนจำเป็นต้องมี 6 คะแนน ป้ายหมายเลขของเป้าหมายที่จับเบอร์ได้เมื่อกี้มี 3 คะแนน ป้ายของตัวเองนั้นก็ 3 คะแนน เป้าหมายเลขคนที่ไม่ใช่เป้าหมายจะมี 1 คะแนน แข่งกันเป็นเวลา 1 อาทิตย์ จะใช้วิธีไหนก็ได้ ขอแค่ได้ป้ายหมายเลขมาให้ครบ 6 คะแนนก็พอแล้ว
ในรอบนี้ถ้าเกิดเป็นแค่การต่อสู้ธรรมดาฉันคงไม่มีทางชนะเขาแน่ๆเลย แต่ถ้าแค่แย่งป้ายหมายเลขแล้วก็คิดว่าตอนนี้ฉันเองยังคงพอมีโอกาสอยู่บ้าง ถึงจะกลัวก็เถอะ แต่ไม่ลองก็ไม่รู้นี่นะ นายต้องรอดกลับมานะก่อน นี่แหละการล่าของแท้เลย แต่เคลื่อนไหวเข้าไปหยุดรอจังหวะ โดยที่อีกฝ่ายนึงไม่สามารถรู้ตัวได้เลย ในช่วงที่กำลังเล็งเหยื่อ ผู้ล่าจะต้องใจจดใจจ่ออยู่กับเหยื่อนั้นจนลืมสนใจสิ่งรอบตัว และตอนนั้นแหละที่เราจะจับมันได้ละ ชัยโย สำเร็จแล้ว ตอน ซุ่มเงียบ รอโอกาส ขอโทษนะ โอ้ย ก็เราฝึกเหวี่ยงเบ็ดมาตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้หยุดเลยอะ แต่ถ้าเป็นนกที่กำลังบินลงมาจับเหยื่อ เหวี่ยงเบ็ด100 ครั้งก็ติดทั้ง100 ครั้งเลยอะ เราใช้วิธีนี้แหละ รับรองเลยต้องแย่งปลาจากชิโซกะได้แน่ละ แต่ว่าทำยังไงถึงจะหาฮิโซกะเจอแล้วเนี่ย อ๋อ นี่มันได้กลิ่นคาวเลือดถึงมารวมตัวกันเหรอ อ๋อ อ๋อจริงสิ ผีเสื้อแบบเดียวกันนี่ บินตามฮิโซกะเหมือนกันแสดงว่าฮิโซกะก็ต้องบาดเจ็บอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อาศัยผีเสื้อพวกเนี้ยตามกลิ่นเลือดไปแล้วก็พาเราไปหาฮิโซกะ รีบๆหน่อยสิเดี๋ยวแผลฮิโซกะจะหายสักก่อน
ฮัลโหล
ยังไง
อ๋อ
ตกลงได้ป้ายหมายเลขมาหรือยัง
อ๋อ ยังไม่ได้เลย
สงสัยคงไม่รู้ว่าเป้าหมายเป็นใครละสิ
อืม
งั้นฉันจะบอกให้ก็ได้
ไม่ต้องหรอก แค่หาให้ได้3 คนก็พอละ
เอางั้นเหรอ
มีธุระแค่นี้ใช่ไหม
อืม
งั้นแค่นี้นะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆ
อืมอืม
เออ เออ
แกอีกแล้วเหรอฮะ แหมฉันน่ารำคาญจริงๆทำไมแกต้องตามฉันมาตลอดเวลาด้วย
โอ้ ย มันปวดท้องสงสัยเพราะผลไม้ที่กินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้
ดีอยากกินสุ่มสี่สุ่มห้าดีนัก
ก็นายอยากเป็นหมอไม่ใช่เหรอ ขอร้องล่ะถ้ามียามาด้วยช่วยสงเคราะห์ฉันหน่อยเถอะนะ
อืม โอ้ยอย่าฝันไปหน่อยเลย
เยอะ
แกล้งสำออยใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าไปปวดท้องเพื่อให้ฉันน่ะวางใจ แล้วก็จะแย่งป้ายฉันไปอย่างนั้นใช่ไหม
จะไม่ได้แกล้งสักหน่อยปวดจริงๆอ่ะ
ใครจะไปยอมเชื่อใจแก ฮะ นี่แกปวดจริงๆเหรอฮะ
ก็ปวดจริงๆอ่ะสิ
แต่พอนึกถึงสิ่งที่แกทำที่แล้วแล้วมานี่ฉันอดฉุนไม่ได้เลยว่ะ
นะเลโอริโอแล้วฉันจะบอกข้อมูลของเป้าหมายนายให้
งั้นนายก็บอกข้อมูลมาก่อน เอาแล้วฉันจะให้
โถ่ปอนเหรอ
ปอนส์เหรอ
ใช่หนูเป็นผู้หญิงคนที่ใส่หมวกนะ
อ๋อผู้หญิงคนนั้นเองเหรอคือเป้าหมาย
เย็นนั่นนะไม่ว่ายาพิษหรืออะไรอะไรก็ใช้ได้เป็นหมดแต่ว่า วิธีลงมือก็ง่ายๆตรงๆแค่วางกับดักไว้ให้อีกฝ่ายหนึ่งมาติดกับแล้วก็จัดการซะร้ายเหมือนแมงมุมมันแหละเนี่ยเย็นนั่นน่ะ
อืมหน้าตาก็ออกจะน่ารักดีแต่น่ากลัวชะมัด
ถ้าเจอหล่อนแล้วก็ระวังทิศทางลมแล้วก็ตรงเท้าของตัวเองเอาไว้ให้ดีเพราะเย็นนั่นน่ะก็จะรู้เหมือนกันว่าใครกำลังจ้องจะเล่นงานเขาอยู่ว่า
อืมยังมีข้อมูลอื่นอีกไหม
อืม ไม่มีอะไรพิเศษเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาถ้าเกิดต้องสู้กันซึ่งๆหน้ายังไงนายก็ต้องชนะ 100% อยู่แล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
สู้กันซึ่งหน้าเหรอ
อ๋อ
<laughs> ก็ไม่เลวเหมือนกันนี่
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
โดยเฉพาะผู้หญิง
ขอยาหน่อยแล้วเข้าอ๋อ
อ๋อก็ได้ก็ได้นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ยทำไมต้องคิดมากด้วย ก็บอกแล้วไงว่าเป้าหมายเขาจะไม่ได้อยู่ที่นายนะโถ่เอ้ย
ฉันจะเชื่อใจแกได้เหรอฮะ
โอ้ย
เดี๋ยว ยาแก้ท้องเสีย เฮ้ยอย่าแล้ว ป้ายของฉัน
แฮ่
โอ้ย
ได้ป้ายมาแล้ว
กะแล้วเชียวว่าแกต้องเก็บป้ายไว้ในกระเป๋าอ่ะ
อ๋อแกนี่แกวางแผนร่วมกันเหรอ
ใช่แล้วถูกต้องเลยเอาฮะมารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วเป้าหมายของฉันก็คือแกนี่แหละ
แกว่าไงนะ ฉันจำได้ว่าเป้าหมายของแกมันเบอร์191ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นฉัน
อ๋อ ของเจ้านี่มัน
นั่นมันเลขเป้าหมายของฉัน ของทอมป้าน่ะเบอร์นี้
อ๋อนี่มันเล่นสลับป้ายกันอย่างนั้นเหรอ
แหมไม่น่าเชื่อว่าจะติดกับลูกไม้ตื้นๆแบบนี้
พูดบ้าๆ พอฉันแกล้งปวดท้องแทบไปแทบตาย หมอเนี่ยมันอยากจะเป็นหมอมันไม่มีทางดูดายคนป่วยได้หรอก <laughs> แล้วก็สำเร็จจนได้
แกกล้าหลอกฉันเหรอ
เฮ้ยจำไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกันฉันนี่แหละทอมป้าผู้พิฆาตน้องใหม่ไงเล่าจำไว้
นี่แกนะแก ฉันจะฆ่าแก
ทอมป้าไปเจอกันที่จุดนัดพบนะ
ได้เลย
หน่อยคิดจะหนีเหรอ อย่าคิดหนีเลย
นี่เป้าหมายของแกมันอยู่ด้านโน้นโน้น
หุบปากนะถ้าไม่ได้อัดแกให้น่วมฉันไม่หายเจ็บใจหรอกจะอัดแกให้ได้
อุ้ยอย่าโมโหไปหน่อยเลยนะนี่มันเป็นกฎการสอบฮันเตอร์เลยนะแกมันโง่เองที่โดนหลอกได้อะ
ประโยคแรกฉันก็เห็นด้วยหรอกนะแต่ประโยคหลังฉันยอมไม่ได้
เอ๊ะ เอออ้าอ๋อ
นี่ คนที่หลอกเขาต่างหากล่ะที่ผิดน่ะ
คุณลาปิก้ามาทำอะไรแถวเนี้ย
มาเข้าคู่กับฉันไหมล่ะเลโอริโอ
เฮ้ย และสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมจนได้อะ ฮะ มาแล้วนี่ อ๋อ อ๋อ อ๋อจริงสิคนเมื่อวานนี้ เป็นอะไรมากหรือเปล่าฮะ ปีหน้าพยายามใหม่นะฮะ
เฮ้ย โอ้โห แกเองสินะที่เป็นผู้ล่าป้ายของฉัน เราไม่เป็นไรเจ็บแค้นต่อกัน และฉันก็ไม่มีวันจะให้แกเอาป้ายหมายเลขของฉันไปได้อย่างเด็ดขาดไม่มีทางจำเอาไว้
การสอบรอบนี้ฉันน่าประทับใจจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องพละกำลังฉันคงสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเป็นเรื่องล่าหรือถูกล่าฉันไม่มีวันแพ้ใครอยู่แล้ว และนายก็คือเหยื่ออันโอชะของฉัน ภัยมาถึงตัวแล้วยังไม่รู้อิโนอิเน่แต่ต้องถูกส่งไปยมโลกซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ลาก่อน ฮะ ความรู้สึกนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาเลย อยู่นั่นไง ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ โอกาสที่มีคือตอนฮิโซกะกำลังจะจับเหยื่อเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต้องรอให้หมอนั่นเคลื่อนไหว รอให้ฮิโซกะเคลื่อนไหวสักก่อน
จะ
ไม่ต้องพูดท่าโน้นท่านี้เอาป้ายคืนเลโอเลโอเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยคืนให้โง่เหรอ
ถ้าไม่ยอมคืนดีๆรับรองแกเจ็บแน่เลย เฮ้ย ว้าโอ้
จะดูถูกโซมี่ที่มีลิงเป็นลูกน้องมากเกินไปแล้ว
เลโอลิโอ
โถเฮ้ย ไอ้ลิงบ้าเอ้ย
ฉันตามลิงนั่นนะนายตามโซมี่กันแล้วกัน
โอ้ยตกลงจ้ะ
ไม่มีทางเลือกเลย ทำยังไงดีเรา ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะเจ้าลิงน้อยเอ้ยอ่ะป้ายหมายเลขอยู่ไหนฮะอยู่ไหนกันเนี่ย
คามูริ
โซมี่ นี่
เยอะ โอ้ยติด เอาไม่ออก
นี่คุราปิก้า ทางฉันน่ะเรียบร้อยแล้วนะแล้วนายล่ะว่าไง
มันดื้อชะมัดเลย
<laughs> เสียใจด้วยนะ
คามูริมันจะฟังเฉพาะคำสั่งของฉันเท่านั้นแหละ ฮะ ยิ้มโชว์เขี้ยวอีก เฮ้ยคามูริ ดูมันโอ้เอาไปให้เฉยเลย ดู มันแปลพัก ดู เจ้าลิงทรยศ
อ๋อเหรอมันรู้จักเลือกนายเหมือนกันแฮะ ลิงมันควรจะชอบจ่าฝูงที่แข็งแรงกว่าแล้วก็ซื่อสัตย์อยู่แล้วนะ
นายว่าใครเป็นจ่าฝูงลิงอะฮะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ว่านายสักหน่อย แต่ก็ขอบใจมากนะคุราปิก้า ไม่นึกเลยว่าเป้าหมายของนายก็คือเจ้าทอมป้านี่เองอะ
ไม่ต้องขอบอกขอบใจฉันหรอกนะ เพราะตอนที่นายโดนแอบตีหัวจากทางด้านหลังฉันก็ซุ่มเงียบคอยจังหวะอยู่เหมือนกันแหละ
อ๋องั้นก็แปลว่านาย
ถ้านายเกิดงี่เง่าขนาดโดนแค่นั้นแล้วก็หลบไม่ทันแล้วก็ฉันว่าคงไม่คุ้มที่จะร่วมมือด้วยก็เลยซุ่มดูสถานการณ์ก่อนนะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงอ่ะ
เฮ้ยนายเนี่ยมันชั่วบริสุทธิ์จริงๆ ฉันเปลี่ยนใจเลิกคบกับพวกนายดีกว่ามั้งเนี่ย
สองหัวดีกว่าหัวเดียวอีก4 วันที่เหลือมาเป็นพันธมิตรกันดีกว่ามา โอ้โถเอ้ย <laughs> ฉันไม่ใช่เจ้านายของแกหรอกนะ ไปอยู่ที่ที่แกควรอยู่เถอะ
นี่ลิงมันรู้ภาษาคนด้วยเหรอ
มันสำคัญที่ใจนะ
อ๋อเหรอ
นายไม่จำเป็นต้องเป็นลูกน้องของคนอีกต่อไปแล้วนะ อ่ะไปซะไปเลย ดีแล้วล่ะ
อ้าวรีบออกมาซะสิ อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ยอมออกมางั้นฉันลุยก่อนแล้วนะ
แย่แล้วงั้นเป็นไงเป็นกันสิ
อืม
โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ภาวนาให้ตัวเองซะ
ตายซะเถอะ
ได้โอกาสแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่า เฮ้ย
แปลกจังฮะทำไมฮิโซกะถึงไม่ตอบโต้ล่ะ
ฮิโซกะทำไมแกถึงไม่ตอบโต้
แค่ฉันยืนดูอยู่เฉยๆเดี๋ยวแกก็ตายไปเองอยู่แล้ว
โอ้โห สบประมาท
จำนวนผีเสื้อติดตามมาตอมกลิ่นคาวเลือดมันก็บอกตรงๆว่าแผลแกลึกขนาดไหน <laughs> โดนใครเขาทำร้ายมาจนเจ็บสาหัสไม่ใช่เหรอ อย่าฝืนสังขารเลยนะ
แต่ยังไงฉันก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดด้วยศักดิ์ศรีของนักรบแห่งเผ่าเบียนุ
อะไรของแกนะ
พวกเรานักรบของเผ่าเบียนุ มีหน้าที่ต้องสู้ในสนามรบจนนาทีสุดท้าย หน้าที่ของเราคือฟาดฟันชนะศัตรูไม่ให้เหลือ พวกเราเผ่าเบียนุรักศักดิ์ศรีเหนือสิ่งอื่นใด และตัวฉันเอง ก็รู้สึกได้ตั้งแต่เริ่มสอบรอบนี้แล้ว ฉันอยากจะสู้กับนายสักครั้ง อย่างน้อยๆก่อนชีวิตนี้จะหาไม่ฉันก็อยากจะสู้กับนายสักครั้งหนึ่งได้โปรดเถอะสู้กับฉันทีเถอะ
แต่ฉัน ไม่ชอบสู้กับคนตายหรอกนะ
เออว่าไงนะ
ก็แกน่ะมันตายไปแล้วนี่นะ ดูตาก็รู้
เฮ้อตายแล้ว
บายบายพ่อนักรบ
เออ ยา เฮ้ย เออ เออ เออ
เออโทษทีโทษที ประมาทไปหน่อยมันเลยหนีมาได้อะ
โกหกทั้งเพ มันคงจะขอร้องว่าฟังคำขอร้องของฉันก่อนตายแล้วคุกเข่าร้องไห้นั่นละใจอ่อนละสิ
<laughs>
เลิกเห็นอกเห็นใจคู่แข่งสักทีเถอะนะ
ก็ทำไงได้มันน่าสงสารนี่นาและยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้ว ฮิโซกะเองก็เคยเป็นเหมือนกันนี่ปล่อยคู่ต่อสู้ไปเฉยๆแทนที่จะปลิดชีพมัน
แต่ฉันน่ะเลือกคนนะจะบอกให้ จะปล่อยไปเฉพาะคนฆ่าทิ้งซะตอนนี้ก็น่าเสียดาย ว่าแต่ว่าป้ายหมายเลขล่ะ
อ๋อ ทีนี้ฉันก็ได้ครบ6คะแนน อันนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว
แล้วนั่นมันของใคร
ลาก่อน
ไอ้คนที่มาเล็งปืนใส่ฉันน่ะเห็นแล้วมันหมั่นไส้ก็เลยเก็บมันซะ
ดูกี่ครั้งก็ยังตลก
แต่เวลาทำนะมันทรมานชะมัดเลยอะ ก็ยังชั่วหน่อย งั้นฉันจะนอนอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลานัดพยายามเขานะราตรีสวัสดิ์
<laughs> เออราตรีสวัสดิ์ เอาละ อีกแค่2 คะแนน ได้เวลาออกล่าแล้วล่ะนะ โอ้ เจอแล้วล่ะ <laughs>
น่ากลัวมาก ตามฮิโซกะอยู่ตั้งนาน ยังไม่ได้โอกาสสักที ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้านะครับ รับรองตื่นเต้นสนุกสนานเหมือนเดิมครับ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。